เงินทองแดงได้ไหม สีใดๆโอ้โห
Oh my God!
ขอปุ๊บมาปั๊บอ่ะน้องๆ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับน้องหมอนกันอีกแล้วนะครับอยู่กันในช่วง เราไม่ท้อเราทำได้นะครับผม นี่น้องหนอนอยู่กันในเกมม้าทองนะครับ ไปเริ่มกันก่อนเลยนะครับ bet ที่25 บาท ไปเลยนะครับผม รอบนี้เรามาเริ่มที่ bet 25 บาทนะครับ ยังไม่มาเลยนะครับผม โอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับผม เหลือ900แล้วนะครับผม โอเค ต้องแบบนี้สิครับน้องๆได้200นะครับผม ถ้าเป็นสีใดสีใดๆนะครับผมก็จะได้คูณมา8นะครับผมนี่แบบนี้นะครับคูณ8 25คูณ8เท่ากับ200นะครับผม นี่อีกนะครับ200มาอีกแล้วนะครับผม โอ้โหได้กำไรแล้วครับตอนนี้โอ้โห มาติดติดกันเลยนะครับ200มาอีกแล้วครับผม 1,500แล้วนะครับน้องๆหนูๆ ไปกันต่อยาวๆครับ วันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่เชียวนะครับทุกคน มันลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับน้องๆหนูๆ200นะครับมาอีกแล้วนะครับ เกมนี้นะครับสุดยอดไปเลยนะครับบวกทีหนึ่งนี่ แต่ว่าก็กว่าจะบวกนะครับก็ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย เหลือ 1,200แล้วครับตอนนี้จาก 1,500เมื่อกี้แล้วครับผม 1,000แล้วครับจะ 1,000แล้วครับโอ้โหสีทองแดง3อันรวดเลยครับผม บิ๊กวินแรกเรามาแล้วครับ ได้ไปเท่าไหร่เอ่ย700 บาทนะครับผม คูณไป28นะครับผมจากเงินที่เราเดิมพัน สีทองของมั่งได้ไหมสีทองอยากได้สีทองทองมากน้องๆ โหนิดเดียว โอ้โหสีใดๆนะครับผม200นะครับผม 1,800แล้วนะครับน้องๆหนูๆ เกมนี้เล่นง่ายมากครับผม เล่นง่ายมากครับน้องหนอนรู้สึกได้ โอ้โหมาอีกแล้วครับเห็นไหมครับน้องๆ200มาอีกแล้วครับ น้องหนอนรู้สึกได้มาอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้ 1,900 ไปแล้วนะครับทุกคน ดูไว้นะครับ เพิ่งเริ่มมาไม่เท่าไหร่เองก็ 1,900 แล้วครับทุกคน ดูน้องๆหนูๆไว้เป็นตัวอย่างนะครับน้องๆหนูๆโอ้โหสีใดๆมาอีกแล้วนะครับ200มาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ติดๆกันเลยครับผม200มาที่ 2,000 แล้วนะครับ โอ้โหสีเงินไม่มานะครับโอ้โหสีใดๆมาอีกแล้วนะครับผม200แล้วบวกมาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห รัวๆเลยครับน้องๆ ขอสีอะไรก็ได้ขอแบบ ทองเงินทองแดงได้ไหม สีใดๆโอ้โห
Oh my God!
ขอปุ๊บมาปั๊บอ่ะน้องๆ เงินมาเลยครับน้องๆมาเงินนะครับมาเลยครับ เราจะได้ไปสักเท่าไหร่ครับ มาเงินโอ้โห 1,450 บาทนะครับผม บวกไป 3,464 แล้วครับผมน้องๆหนูๆรวยนะครับ เริ่มมาไม่นานทีน้องหนอนก็บวกไป 3,000 แล้วนะครับบวก 2,000 แล้วนะครับผมไม่รวมกับเงินของน้องหนอนเองนะครับผม โหนิดเดียวนะครับโอ้โหสีใดๆมาอีกแล้วนะครับ200มาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห วันนี้น่าจะไม่ใช่มีตังกินขนมนะครับน่าจะมีตังซื้อร้านขายของได้เลยนะครับผม เหมาทั้งร้านได้เลยแหละ แบบนี้ 3,600 แล้วครับผม กลับมาที่ 3,400 ครับ 3,300 ครับเราปรับเปลี่ยนไปที่75 บาทนะครับผม เห็นไหมครับบวกมา600นะครับผมปรับเปลี่ยนที่75 บาท พอปรับมาที่75 บาทนี่เงียบไปเลยนะครับ ขอแบบสีทองแดงได้ไหม ตรงที่เบ็ด75 บาท สีทองแดงก็ได้ สีเงินก็ดี สีทองนี่ยิ่งดีไปเลย แต่ว่าไม่มาเลยนะครับเงินเรามาลดเหลือที่ 2,700 แล้วนะครับผม โอ้โหไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมาทีนึงอาจจะมาหนักก็ได้นะครับผม เราไม่ท้อเราทำได้นะครับ น้นหนอนเปลี่ยนไปที่25แล้วนะครับไม่ไหวครับไม่ไหว รู้สึกตังหมดไปเป็นพันแล้วนะครับเมื่อกี้กับ75 บาท โอ้โหสีใดๆมาอีกแล้วครับ200 โอ้โหสีเงินมาอีกแล้วครับ 1,450 ครับผมมาอีกแล้ว โอ้โห big win super mega win ครับ โอ้โห epic win ครับผม เหลือแค่สีทองนะครับที่น้องหนอนยังไม่เคยได้ในเกมนี้ น้องหนอนอยากจะได้สีทองมั่งอ่ะ วันนี้จะได้ไหมนะโอ้โหนิดเดียวนะครับสีทองมาเต็มหน้าจอเลยนะครับเมื่อกี้ เงียบไปเลยนะครับบวกมา 1,450 ล่าสุดเมื่อกี้ เราไปลองดูออโต้กันดูนะครับ ว่ามันจะเงียบเหมือนกันไหม จะ10 ตาแล้วนะ ยังไม่ได้นะครับผม สีทองมาแล้วนะครับ200สีใดๆนะครับไม่ใช่สีทอง สีทอง2ตัวแล้วก็สีทองแดง1ตัวนะครับ ก็ถือว่าทองเหมือนกันนะครับผม อะไรเนี่ย เงียบไปเลยนะครับ น้องหนอนไม่เอาแบบนี้ได้ไหมครับโอ้โหสุดยอดสีใดๆมาอีกแล้วนะครับผม200มาอีกแล้วนะครับ ขอสีทองบ้างได้ไหมน้องหนอนอยากได้สีทอง เงียบนะครับไม่เป็นไรนะครับ สัก 3,000 นะครับผมถ้า 3,000 น้องหนอนยัง ไม่บวกมาอีกนะครับน้องหนอนก็น่าจะพอแล้วนะครับผม บวกมาสัก 2,000 ในวันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับน้องหนอน อย่าลืมนะครับโอ้โหมาแล้วครับผม200โอ้โห40 บาทผมลืมผมปรับเบ็ดไปที่5 บาท โอ้โห big win นะครับ140 super mega win ครับผม ใน bet ที่5 บาทกลับมาที่25 บาทเหมือนเดิมดีกว่า200นะครับผม มาแล้ว200ปรับไป bet 25เหมือนเดิมนะครับ75ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ผมกะว่าสัก 4,000 ถ้าไม่ 4,000 ก็ 3,000 น่าจะพอครับผม ผมไม่ได้ 4,000 เหลือ 3,000 ผมก็น่าจะพอแล้วครับวันนี้ น้องหนอนก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับน้องหนอนด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเกมใหม่ๆที่น่าสนใจของน้องหนอนนะครับ ในสไตล์ของน้องหนอนนะครับผม สไตล์การพูดอะไรของน้องหนอนนะครับ ไม่มาเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราอยู่ที่ 2,999 นะครับผม
3,000แล้วครับผม
ก็ 80 สำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็เพียงพอสักเท่านี้ดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับ
ตังนะครับ
กดไลค์กด Subscribe ให้น้องหนอนด้วยนะครับผม วันนี้น้องหนอนต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ